สวัสดีครับ ชอชัยชนะไก่ชนครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่น้องที่รักไก่ชนทุกท่านครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้มาวันนี้มาอัปเดตลูกเจ้าเยียหล่อครับ นี่นะครับ ลูกเจ้าเยียหล่อนะครับ ที่ได้ผสมไว้ นี่เป็นไก่สองแม่นะครับ สีดำไม่ใช่นะครับเป็นสีขาวกับสีแดงเป็นแม่เดียวกันนะครับ ก็ทำไว้สามชุดครับ อายุเท่ากันหมดนะครับ ออกไล่เลี่ยกันนะครับ นี่ครับลูกเจ้าเยียหล่อก่อนที่จะย้ายไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ได้ผสมไว้ ผมก็ได้ทำผสมไว้นะครับ อายุเดือนครึ่งครับ ตอนนี้ก็สมบูรณ์ครับ แข็งแรงทำวัคซีนครบแล้วครับ นิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบฝีดาษแทงเรียบร้อยแล้วครับ เหลืออหิวานะครับ ต้องอายุให้เขาได้ก่อนนะครับ ถึงจะได้แทงได้ นี่ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ แบ่งปันยังไงก็โทรมาถามดูนะครับว่าจะแบ่งแบบไหนยังไงแบบอะไร ชอบยังไงนะครับ นี่นะครับ มีแต่สวยๆครับ นี่ครับ ลูกเจ้าเยียหล่อนะครับ วงคอเหมือนพ่อทุกตัวเลยนะครับ แม่เขาจะเป็นลูกเหล่าของผมเองนะครับ แม่เขาคู่เกิด คู่เกิดของแม่เขาจะเป็นม้าเขาสั้นสลับยาวนะครับ แข้งคมนะครับ กดหน้างอนเก่งมาก แม่เขานะครับ แม่เขาก็ไข่กันแล้วครับกำลังฟักอยู่นะครับ เฉพาะชุดสีขาวนะครับ สีดำคนละแม่นะครับ สีดำคนละแม่ สีดำจะเป็นแม่งอนหมูบนะครับ สีดำจะมีเป็นสายแม่เสลียงนะครับ เป็นหงอนหมูบนะครับ ชุดนี้ แต่เป็นพ่อเดียวกันครับ พ่อเยียหล่อเหมือนกันครับ นี่ครับเพื่อนๆก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูเห็นเพื่อนๆถามมาก็ดูครับ มันมีหลายชุดอยู่ครับ ทางนู้นก็มีครับ ทางนู้นก็มีอีกครับ ก็ผสมไว้หลายชุดอยู่ครับ เจ้าเยียหล่อเนี่ยได้หกชุดครับ ได้หกชุด อันนี้ชุดแรกครับ วันนี้ชุดแรกเป็นชุดแรก นี่นะครับ ลูกเจ้าเยียหล่อ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้นะครับ ท่านใดชื่นชอบยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับ ทำแบบรากหญ้าครับทำแบบบ้านๆ ผสมแบบบ้านๆเลยครับปล่อยผสมแบบบ้านๆเลยแล้วก็แต่ผมจะแยกลูกนะครับ ผมจะแยกลูกมากกไฟเอง ครับสุดท้ายก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักไก่ชนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู โทรมาทักทายโทรมาพูดพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับ